ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคร้ายที่กำลังจะตายใน สองถึงสาม อาทิตย์ข้างหน้า ก็ขอให้ยกมือถือขึ้นมา ส่วนผู้หญิงถ้าโมะไม่ได้เหม็น ก็ขอให้ยกมือถือขึ้นมา และสำหรับพวกนายทุกคน ถ้าไม่ได้เป็นเกย์ที่ไปดูดกระเจียวในลานจอดรถ ก็ขอให้ยกมือถือขึ้นมา
You didn't show up today with H I V, AIDS, any of them deadly sexual transmitted diseases that'll make you die in two, three weeks, put a cell phone light in the air. Lady, if your pussy smell like water, put a cell phone light in the air. Fellas,
Lights up.
fellas, if you ain't sucking nigga dick in the parking lot, put your cell phone lights in the air.
Let's be real about this shit.
ถ้าศิลปินที่คุณชื่นชอบ พูดจาไม่ดี หรือปากหมา ทุกคนจะยัง support เขาอยู่ไหมครับ ในวงการเพลงมีศิลปินมากมายหลายคนที่ก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรักษาตำแหน่งนั้นไว้ได้ ศิลปินบางคนทำลายอาชีพของตัวเอง เพราะปากหมา พูดจาไม่คิด คำพูดเพียงไม่กี่ประโยค ที่เต็มไปด้วยการเหยียดเพศ และเหยียดคนที่เป็นโรคเอดส์นี่คือเรื่องราวของ Dababy แรปเปอร์ที่ตายเพราะปากของตัวเอง บางคนอาจจะรู้สึกคุ้นๆนะครับ เพราะว่าตัวเขาเคยมาแสดงที่งาน Rolling Loud Thailand เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง จากคนที่มีทุกอย่างในมือ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงและเงินทอง แต่เลือกที่จะพังมันด้วยปากของเขาเองครับ และสุดท้ายก็ต้องมาเผชิญผลลัพธ์ของการกระทำที่ตัวเองได้ทำเอาไว้
This is
Dababy เริ่มทำเพลงจริงจังช่วงประมาณปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า ช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Baby Jesus แต่ต่อมาเขารู้สึกว่าชื่อนี้มันดูขัดกับภาพลักษณ์ของเขา และการเอาชื่อของพระเยซูมาใส่ในชื่อ มันก็ทำให้กลุ่มคนที่คลั่งศาสนาออกมาต่อต้านเขาพอสมควร ทำให้ต้องยอมเปลี่ยนชื่อมาเป็น Dababy หลังจากปล่อยผลงานเพลงมาหลายปีนะครับ จนมาถึงประมาณปี สองพันสิบเก้า คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Dababy กลายเป็นศิลปินแรปเปอร์ที่คนทั่วโลกรู้จัก พวกเขาได้ปล่อยอัลบั้ม Baby on Baby โดยมีเพลงฮิตอย่าง Shook
Huh? Packing the mail, it's gone. Uh. She like I smell cologne. Yeah.
ซึ่งทุกคนน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้ผ่านหูกันมาบ้าง มันทำให้ชื่อเสียงของ Dababy ถึงขั้นถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่เลยทีเดียว ด้วยสไตล์การแรปที่ดุดันและมีเอกลักษณ์ทำให้เขาโดดเด่นอย่างมากครับในช่วงเวลานั้น โดยช่วงที่พีคที่สุดของเส้นทางสายอาชีพของเขา มันอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันคือช่วงยุคทองของ Dababy เลยครับ เขามีเพลงฮิตหลายเพลง ไม่ว่าจะเป็น Rockstar
Brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop.
ที่ featuring กับ Roddy Ricch เพลง Bop ที่กลายเป็นไวรัลใน TikTok และแม้แต่เพลงที่ร่วมงานกับ Dua Lipa อย่าง Levitating
Uh-uh, let's go. Left foot, right foot, levitating.
Dababy กลายเป็นแรปเปอร์ที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย เขาได้รับเชิญให้ไปเล่นงานในเทศกาลดนตรีใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีอย่าง Rolling Loud หรือ Coachella และมีแบรนด์ดังมากมายที่ติดต่อให้เขาไปร่วมงานด้วย แต่ใครจะไปคิดนะครับว่าหลังจากนั้นเพียงแค่ปีเดียว ชีวิตของ Dababy จะเปลี่ยนจากหน้ามือกลายเป็นหลังเท้า หลังจากที่ Dababy กำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ตัวของเขาเองได้รับเชิญให้ไปขึ้นแสดงในงาน Rolling Loud Miami มันเป็นเทศกาลดนตรีฮิปฮอปที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีศิลปินมากมายหลายคนนะครับที่ต้องการมาเล่นที่นี่ แล้วก็มีศิลปินเบอร์ใหญ่ๆที่มาเล่น ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Travis Scott และตัวของ Dababy ก็เป็นหนึ่งใน headline ของงานนี้ด้วยครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด DaBaby ที่กำลังขึ้นโชว์บนเวที Rolling Loud ต่อหน้าผู้คนนับหมื่น ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะเป็นวันที่ดีนะครับ จนตัวของ DaBaby ได้ทำการหยุดร้องเพลง แล้วหันมาพูดกับคนดู ซึ่งมันกลายเป็น moment ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ถ้ามึงไม่ได้เป็นโรคเอดส์ที่กำลังจะตายใน สองสาม อาทิตย์ข้างหน้า จงยกมือถือพวกมึงขึ้นมาซะ ส่วนผู้หญิงถ้าจิ๋มไม่ได้เหม็นก็ให้ยกมือถือขึ้นมา แต่ถ้าพวกมึงไม่ได้เป็นเกย์ที่ดูดกระเจียวในลานจอดรถก็ขอให้ยกมือถือขึ้นมา คำพูดไม่กี่ประโยค มันกลายเป็นคำพูดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล เพราะมันพังสุดๆเลยครับ มันทั้งเหยียดเพศ เหยียดคนที่เป็นโรคเอดส์ ปกติแล้วเวลาศิลปินขึ้นเวที มักจะมี moment ที่พูดคุยกับคนดู เพื่อให้บรรยากาศมีความเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น แต่นี่คือสิ่งที่พูดออกไป มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับได้นะครับ มันเป็นคำพูดที่มีการดูถูกคนอื่น โดยที่ไม่มีเหตุผล ช่วงเวลานั้นคนที่ดูไลฟ์สดต่างอึ้งครับ แล้วก็เดือดอย่างมาก คืองาน Rolling Loud จะมีการไลฟ์สดให้คนดูทางบ้านได้ดู ตอนที่ DaBaby พูดนะครับ คนที่อยู่ในงานอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะทั้งเสียงคนในงาน ทั้งอารมณ์มันกำลังพาไป แต่ในตอนนั้นคนที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ในโลกออนไลน์ เรียกได้ว่ารถทัวร์กำลังลง DaBaby อย่างหนัก คลิปวิดีโอที่ DaBaby ได้พูดนะครับ มันถูกอัปโหลดขึ้น Twitter หรือ X และ TikTok อย่างรวดเร็ว พร้อมกับคนเนี่ยเข้ามาด่าและประณาม DaBaby ว่าเฮ้ย นี่มึงพูดอะไรไปเนี่ย รู้ตัวหรือเปล่า คิดยังไงถึงได้เหยียดเพศ เหยียดคนที่เป็นโรคเอดส์ต่อหน้าคนบนเวทีนับหมื่น ไม่กี่ชั่วโมงถัดมา Hashtag Dababy is over party ติดเทรนด์บน Twitter คนในวงการบันเทิง และคนดังที่มีชื่อเสียงออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มศิลปินที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่ไม่โอเคกับคำพูดของ DaBaby ทุกคนคืองงครับว่ามึงพูดอะไรออกมา คือช่วงนั้นไม่มีใครรู้ว่า DaBaby เมาหรือยังไง แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูด เพราะมันจะทำลายชีวิตของเขาเอง ตัวของศิลปินอย่าง Dua Lipa ที่เคยร่วมงานกับ DaBaby นะครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน โดยเธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมว่าฉันตกใจและผิดหวังมาก ฉันไม่รู้จัก DaBaby แบบนี้ และฉันไม่สนับสนุนคำพูดของเขาเลย หลังจากนั้นนะครับแฟนคลับของ Dua Lipa ก็รวมตัวกันไปถล่มคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียของ DaBaby และมีการเรียกร้องให้ถอด DaBaby ออกจากเพลงที่ featuring กับ Dua Lipa นะครับ แต่สิ่งที่มันหนักกว่านั้นก็คือบรรดางานเทศกาลดนตรีที่เคยจ้าง DaBaby เริ่มแสดงท่าทีว่าพวกเขาไม่อยากจ้างตัวของ DaBaby อีกต่อไปครับ เทศกาลดนตรีหลายที่ที่มีชื่อ DaBaby ได้ทำการตัดชื่อออกจาก line up ที่จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ต การที่ตัวของ DaBaby ถูกแบนจากงานเทศกาลเหล่านี้นะครับ มันก็ทำให้รายได้ของ DaBaby หายไป เป็นจำนวนหลักล้านดอลลาร์เลยทีเดียวเพราะเทศกาลหนึ่งเนี่ยค่าตัวศิลปินที่ขึ้นแสดงก็หลักแสนเหรียญหรือบางงานที่เป็นงานใหญ่อาจจะถึงหลักล้านเหรียญต่อโชว์และมันไม่ใช่เพียงแค่งานดนตรีเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์แฟชั่นที่เคยร่วมงานกับ DaBaby ก็ได้ปฏิเสธที่จะร่วมงานกับเขาต่อไปเอาง่ายๆว่าตอนนี้ DaBaby กลายเป็นหมาหัวเน่าเลยทีเดียวไม่ว่าจะคนในวงการพวกแบรนด์ต่างๆพวกเทศกาลงานดนตรีต่างๆก็ไม่อยากไปยุ่งกับตัวของ DaBaby ทุกคนอาจจะคิดว่ามันจบลงแล้วใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยครับความปากหมาของ DaBaby มันแค่เริ่มต้นเท่านั้นหลังจากที่ตัวของ DaBaby โดนแบนจากวงการดนตรีและธุรกิจตัวเขาเองก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตแม่งกำลังพังลงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อกู้ชื่อเสียงของเขากลับมาแต่ปัญหาก็คือเขาทำมันพลาดอีกครั้งครับหลังจากดราม่าที่มันเกิดขึ้นตัวของเขาไม่ได้ออกมาขอโทษอย่างทันทีแต่กลับทำตัวหัวร้อนทำให้สถานการณ์แทนที่มันจะดียิ่งขึ้นนะครับกลับกลายเป็นว่ามันแย่ลงมากกว่าเดิมการที่เขาได้โพสต์แบบนี้ลงไปมันทำให้ชาวเน็ตนะครับขึ้นรถทัวร์กลับมาด่าเขาอีกครั้งหนึ่งมีศิลปินหลายคนนะครับที่ออกมาโจมตีตัวของ DaBaby แม้กระทั่งตัวแม่อย่างมาดอนน่าก็ออกมาโจมตี DaBaby เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าสิ่งที่คุณพูดมันเต็มไปด้วยความไม่รู้คุณต้องศึกษาเรื่องของ เอช ไอ วี ให้มากกว่านี้ก่อนจะพูดอะไรสิ่งที่มาดอนน่าจะสื่อก็คือคนที่เป็นโรค เอช ไอ วี นะครับมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเสียชีวิตภายในสองหรือสามอาทิตย์อย่างที่ตัวของ DaBaby ได้พูดออกมาพอถึงตรงนี้นะครับ DaBaby เริ่มมองว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันเริ่มบานปลายแล้วว่ะทำไมกระแสมันเริ่มหนักอย่างนี้พวกงานเองก็ถูก cancel แฟนคลับก็ไม่ได้เข้าข้างรายได้แม่งก็หายไปตัวของเขาเลยพยายามเปลี่ยนท่าทีครับออกมาขอโทษโดยเขาได้ขอโทษบน ไอ จี ว่าผมขอโทษที่พูดอะไรโดยไม่ได้คิดให้ดีผมเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วและผมจะเป็นคนที่ดีขึ้นทุกคนได้ยินแล้วรู้สึกยังไงครับคือมันดูไม่จริงใจเลยครับสิ่งที่เขาพูดออกมามันเหมือนว่าเขาเนี่ยขอโทษพอเรื่องจะได้จบๆไปก่อนหน้านี้นะครับเขามีโอกาสที่จะขอโทษแต่เขาก็ไม่ขอโทษแต่กลับโพสต์ท้าทายสังคมคนส่วนใหญ่ก็เลยเชื่อว่าตัวของ DaBaby ไม่ได้ขอโทษจากใจจริงแต่กลัวที่จะเสียรายได้ก็เลยขอโทษไปงั้นๆแหละครับแต่สิ่งที่มันพีคมากกว่านี้นะครับที่มันทำให้แย่ลงไปมากกว่านี้ก็คือหลังจากการโพสต์ขอโทษนี้ได้ไม่กี่วันตัวของ DaBaby ก็ได้ทำการลบโพสต์ที่ได้ทำการขอโทษนี้ทิ้งไปคำถามคือลบทำไมแล้วทำไมต้องลบซึ่งคำตอบนั้นนะครับก็ถูกเฉลยออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวของ DaBaby ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Giving What Is Supposed to Give วิดีโอเพลงนี้มันกลับเป็นการตอกย้ำว่าตัวของเขาไม่ได้รู้สึกผิดหรืออยากขอโทษจากใจจริงโดยในมิวสิกวิดีโอเพลงมีฉากที่ตัวของ DaBaby ถือป้ายที่มีข้อความเขียนว่าโรคเอดส์พร้อมทำท่าหน้าตากวนตีนมันทำให้คนดูเนี่ยคิดได้เลยว่าเฮ้ยที่มึงขอโทษคือมึงไม่ได้รู้สึกผิดนี่แถมตอนท้ายนะครับก็มีข้อความใน เอ็ม วี ที่ขึ้นว่า Don't fight hate with hate อย่าตอบโต้ความเกลียดชังด้วยความเกลียดชัง ซึ่งใช้ตัวอักษรสีรุ้ง เหมือนจงใจแซะพวก แอล จี บี ที คิว มันทำให้หลังจาก เอ็ม วี เพลงนี้ออกมานะครับ ตัวของ DaBaby กลายเป็นศัตรูของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว อย่างเต็มตัว มันเปรียบเสมือนการประกาศสงครามยังไงอย่างนั้น และคนที่เคยคิดว่าจะให้อภัย ก็ตัดสินใจว่ากูไม่สนใจแล้ว ไอ้ DaBaby เนี่ย มันต้องได้รับบทเรียนจากสังคม คือถ้าที่อเมริกามีรายการโหนกระแส เราคงได้เห็น แอล จี บี ที และ DaBaby มาออกรายการของพี่หนุ่มกรรชัย สิ่งที่เขาตัดสินใจทำ มันเหมือนเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ ตอนนี้ทุกอย่างมันแย่ลง สปอนเซอร์ต่างยกเลิก แฟนเพลงต่างเกลียดเขา คือไม่รู้ว่าทำไมทำไม ทำเพื่ออะไร มีโอกาสที่จะขอโทษ กลับทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม ยอดสตรีมมิ่งเพลงของเขาลดลง ศิลปินที่เคยร่วมงานด้วยนะครับ ก็เริ่มตีตัวออกห่าง ไม่อยากเข้าใกล้ หรือสุงสิง เพราะกลัวจะเสียภาพลักษณ์ไปด้วย กลายเป็นว่าตัวของเขาถูกแบนจากทุกๆฝ่าย จากการกระทำของตัวเอง ปี สองพันยี่สิบสอง เขาได้ปล่อยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Baby on Baby ซึ่งเป็นอัลบั้มภาคต่อของอัลบั้มที่เคยแจ้งเกิดเอาไว้นะครับ แต่ปรากฏว่ายอดขายที่ทำได้มันน้อยมาก โดยที่สัปดาห์แรกที่ขายได้นะครับ ขายได้เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อัลบั้มเท่านั้น มันเป็นตัวเลขที่มันน้อยมากๆสำหรับศิลปินที่เคยมีเพลงที่ขึ้นไปอยู่ในอันดับหนึ่งบน Billboard Chart มาแล้ว แต่สิ่งที่มันเจ็บหนักสุดๆก็คือ ตัวของเขาพยายามจัดทัวร์เองครับ แต่ปรากฏว่าตั๋วขายไม่ออกครับ มันแสดงให้เห็นว่าแฟนเพลงที่ก่อนหน้านี้เคย support เขา ปัจจุบันต่างหันหน้าหนีแล้วเทเขาไปเรียบร้อยแล้ว มีการรายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสอง DaBaby ต้องยกเลิกโชว์ที่นิวออร์ลีนประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะตั๋วขายได้ไม่ถึง ห้าร้อย ใบจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ที่นั่ง จากศิลปินที่ต้องแย่งกันซื้อตั๋ว ปัจจุบันตอนนี้กลับไม่มีใครอยากดู หลังจากเจอสารพัดดราม่านะครับ ยอดสตรีมมิ่งก็ตก ทัวร์คอนเสิร์ตก็แป๊ก อัลบั้มใหม่ก็ไม่ปัง เงินก็จะหมด แต่ตัวของเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อกลับเข้ามาวงการ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ทัวร์ของ DaBaby ได้ออกมาขอโทษสังคมอีกครั้ง โดยได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อใหญ่ๆ เขาได้กล่าวว่าตัวเขาทำผิดพลาด แล้วก็เรียนรู้จากมัน ตัวของเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดเพศ เหยียด แอล จี บี ที คิว ผมแค่พูดอะไรออกไป โดยที่ไม่ได้คิดให้มันดี แต่ปัญหาก็คือ ตอนนี้คนไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา มันออกมาจากใจจริงของเขา เพราะก่อนหน้านี้เขามีโอกาสที่จะได้ขอโทษ แต่ก็ทำมันพัง คำขอโทษรอบนี้ของ DaBaby จึงไม่มีใครสนใจมัน หลังจากดราม่ารอบนี้ ตัวของศิลปินคนอื่นๆ ก็ไม่อยากที่จะ featuring กับเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Dua Lipa นะครับ ที่เคยร่วมงานกัน ก็ตัดขาดแบบถาวร ตัวของ Lil Baby ที่เคยร่วมงานกันหลายเพลง ก็เลิกพูดถึงเขา แม้กระทั่งตัวของ Roddy Ricch ก็ลบรูปถ่าย ที่เคยถ่ายคู่กับ DaBaby บน ไอ จี ของตัวเองเกลี้ยงเลยครับ พอมาถึงช่วงปีประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพัน ยี่สิบสี่ ตัวของ DaBaby พยายามปล่อยเพลงออกมาตลอดเวลานะครับ แต่ปัญหาก็คือไม่มีคนสนใจเพลงของเขา จากที่ช่วง peak บางเพลงสามารถทำยอดวิวไปได้ถึงหลักร้อยล้านวิว แต่ปัจจุบันยอดวิวหลักล้านก็ถือว่ามากแล้ว ก่อนหน้านี้เคยเป็น headline ของเทศกาลงานดนตรีใหญ่ๆนะครับ แต่ปัจจุบันโชว์ที่เขาได้รับมักเป็นโชว์เล็กๆ ในคลับ หรือว่าเป็นอีเวนต์เล็กๆ ตามเมืองเล็กๆ ค่าตัวเนี่ยก็ลดลงนะครับ จากแต่ก่อนรับเงินแสนดอลลาร์ต่อโชว์ หรือประมาณหลักล้านบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่หลักหมื่น หรือบางทีอาจจะหลักพันดอลลาร์ จากค่าตัวหลักล้านบาท เหลือประมาณหลักแสน หรือบางงานรับเงินแค่หลักหมื่นบาทนะครับ ถือว่ามันลดลงเยอะมากสำหรับศิลปินระดับนี้ DaBaby เป็นตัวอย่างของคนที่ตายเพราะปากจริงๆ จากศิลปินที่อยู่บนจุดสูงสุด แต่ล้มลงเพราะปากของตัวเอง ถ้าวันนั้นเขาไม่พูดจาเหยียดเพศ เหยียด แอล จี บี ที คิว เหยียดคนเป็นโรคเอดส์หรือเขาแค่ตั้งใจขอโทษนะครับ อย่างจริงใจตั้งแต่แรก ไม่ดันทุลังทำตัวกวนตีน เส้นทางชีวิตของ DaBaby มันคงไม่พังแบบนี้ และมันทำให้เห็นว่าคำพูดของคนเรานะครับ มันมีผลขนาดไหน ต่ออนาคตของตัวเอง โดยเฉพาะในยุคที่โซเชียลมีเดียสามารถทำให้ดราม่าเล็กๆ กลายเป็นดราม่าใหญ่ และถ้ายิ่งตัวคุณเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และมีอิทธิพลอย่างมากคำพูดทุกคำมันมีน้ำหนัก ถ้าคุณพลาดอะไรออกไป แฟนเพลงที่เขาเคยสนับสนุนคุณ อาจจะหันหน้าหนีแล้วเลิกสนับสนุนคุณอีกต่อไปก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ